โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับทั้งเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เพชรครับ อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่บ้านปู่กับย่าครับ
อยู่ที่บ้านปู่กับย่าครับ มื้อนี้พาน้องเพชรมาหาปู่กับย่า
มีวัวอีกตัวหนึ่งที่ผอมมากเลยครับเห็นกระดูกด้วย
อยู่ที่ทงนา ครับลูกโอ้โหทำไมวัวมันผอมจังเลยนะ
ตัวนึงมันผอมมันมีมันผอมเยอะมาก
ใช่
ใช่มีคนมีคน มาทางไหนนี่ไง
นะครับ
มันมีนมไง
โอ้เขารีดนมวัวใช่ไหม
ใช่มันรีบนมวัวเขา
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเห็นในคลิปฝรั่ง
นม นมเขาเขารีบนมวัวไง
โอ้โห
วัวก็เลยผอมขึ้น
เหรอครับผอมลง
ใช่
ผอมลงไม่ใช่ผอมขึ้น
ผอมลง
<laughs> ครับใช่ครับผอมลงใช่น้องเพชรยืนอยู่ตรงนี้แหละผม
เขาก็เลยผอมลง
เดี๋ยววัวมันจะวิ่งมาชนน้องเพชรน่ะมันมองแล้วน่ะเห็นไหม ตอนนี้เฮาอยู่ทงหน้า พ่อกับแม่ฮ๊อดดี้นะครับ ที่บ้านเกิดฮ๊อดดี้นะครับพาน้องเพชรมาเที่ยวเล่นที่ฟาร์ม คุณพ่อคุณแม่นะครับผมนี่ พามาเบิ่งพี่น้องครับ ที่บริเวณ ฟาร์มวัว คอกวัวนะครับผม อันนี้มาดูทางนี้ครับพี่เพชรอันนี้เป็นคอกควายงามอันเก่าเพิ่นนะครับตอนนี้เพิ่นโลออกเข็ดออกแล้วควายไม่เป็นราคามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มา ตรงนี้ตรงนี้ มาแมนมาแมนนี่พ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 ี่มาดูมาดูนี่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  ใช่มาครับมามาพี่น้องเขา มาดูด้วยกันมา ไม่ต้องไปใกล้นะยืนอยู่อยู่ห่างๆนะ มันตัวใหญ่เห็นไหม คุณนะพี่น้องครับ เฮ้ยห้าวเอียงนี่คุณ ดูทางนี้มาทางนี้มา นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้น้องเพชรยืนตรงนี้
มันมีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ดูครับ ตัวใหญ่ไหมล่ะน้องเพชรว่านะเห็นไหมนะ
ตัวใหญ่
โอ้โห
บิ๊กบึ้มเลย
บิ๊กบึ้มเลยโอ้ ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มเลยเพิ่นว่านะพี่น้องเขา
มันมีควายด้วยวัว
ใช่ครับ
วัวควาย เฮ้ยปูไปแล้วนี่ไงปู
<laughs> ครับ
พ่อนี่อะไรครับ
อันนี้ต้นไม้ครับ
ทำไมอันเล็กจัง
อืมก็ต้นไม้มันก็หน่อยตัวเนาะ อย่าไปทำเดี๋ยวมันจะมีขนมันจะค่ายมันจะค่าย เอา ต้องไปทำปะไปเดินไปทางนี้ปะ
เอีย
เอีย พี่น้องเขาเด็กหน่อยกับธรรมชาติเนาะ กสิถือกันจักหน่อย โอ้น้องเพชรไปดูนี่สิปู่เอาข้ออะไรมาวางไว้ตรงนั้นน่ะมาดูสิมา มาครับมา <coughs> อันนี้กะสิเป็น พื้นที่เลี้ยงปล่อยเลี้ยงนะครับผม เป็นพื้นที่ปล่อยเลี้ยงระวังตะปูด้วยอีพอเอ้ย ตะปูตะปูเดี๋ยวอย่าเหยียบตะปูอ๋อมันเป็นกระเบื้องเก่านะครับ เป็นกระเบื้องเก่าด้วยทุกคนครับสามารถไปอะแดปเป็นหลังคาต่างๆได้ เนี่ย โอ้เศษไม้เป็นไม้เก่านะครับหน้าต่างแน่อีหยังแน่เนี่ยโอ้ย เต็มเลยนะ
โอ้โหไม้ไก่อยู่ตรงนั้น
ใช่ระวังนะระวังนะลูกนะ เราไปเหยียบไก่เด้อเพราะว่ามันมีเหล็กตะปูหลาย เดี๋ยวสิไปเหยียบตะปูไม่ต้องไปเหยียบนะลูกนะ นะครับไม้เก่าถ้าทำขึ้นมาเป็นคาเฟ่ดูวัว มานาดูวัวเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆเนาะ บรรยากาศได้บ่พี่น้องว่าเห็นบ่ เนี่ย บ่ต้องเป็นห่วงว่าถ้าถ้าเกิดหนาแล้งมันสีบ่เขียวขจีเนาะตรงพื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามีน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ยปล่อยไปเลยเฮ็ดสปริงเกอร์ใหญ่ๆสีด เบิดมือเบิดเว้นรับรองเขียวขจีชุ่มฉ่ำ มาพี่เพชรป่ะพ่อพาเดินไปดูตรงนี้มาครับมา <laughs> มาจับมือกัน เอียงกัดมดกัด เกาขาก่อนเกาขาก่อนโอ้ยเห็นไหมล่ะไม่ระวังเห็นไหม อันนี้สายพันธุ์วัวไทกี้นะครับวัวไทยกระโดนนะครับพี่น้องเขา ซึ่งเลี้ยงไว้ประมาณอยู่นี่ก็จะประมาณสามสิบ
ไอ้ชีไอ้ชีตัวผอมมีตัวด้วยมีตัวคือตัวผอม
สามสิบรวมงัวหน่อย ใช่มันมีงัวหน่อยน้ำเห็นบ่ดันงัวหน่อยโอ้ยทำไมตัวเล็กจังเลยเจ้าวัว เป็นขี้กระตือกเหรอ
ที่กระติก
<laughs> ขี้กระตือกมันนะ พยาธิพยาธิโอ้ยโอ้ยังกับบอกน้ำ
กระติก
อันนี้ก็สิต่อ
ขี้แตก
อ่า ล้อมรั้วเป็นรั้วไฟฟ้าแล้วพี่น้องเห็น
ขี้แตก
ที่เป็นอ่าถุงพลาสติกผูกไว้
ขี้แตก
รอบๆเนาะจะเป็นรั้วไฟฟ้า
ขี้แตกขี้กระติก
ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นหน้าแม่ป่าเนาะครับเนาะฝั่งข้างๆกัน
อืม
แม่ป่าญาติพี่น้องกัน อันนี้น้องน้ำ ไปดูหนองน้ำกันไปดูหนองสระสระน้ำกัน
ระวังบัวนะ
ครับ
บัวกระทิง
วัวกระ
บัวกระทิง
วัวกระทิงครับลูก
ใช่เหมือนบัวกระทิงเลย
เออ
ตัวน้ำตาลอ่ะ
ครับ
น้ำตาลดำ
อ๋อ เดี๋ยวไปถามคุณพ่อว่าที่มันมีกี่ไร่ไปถามปู่ก่อนคุณพ่อจำไม่ได้แล้ว พ่อ ที่เฮาทั้งเบิดมันมีจักไร่จากสุดผุนลงไปฮอด ทุฮะ จากนี้ขึ้นไปสิบสองไร่ สิบไร่
ปวดเยี่ยว
สิบสองเป็น
ปวดเยี่ยว
เป็นยี่สิบสองไร่อ๋อ
ปวดเยี่ยว
เยี่ยวเลยครับลูกเยี่ยวตรงนี้เลยเยี่ยวเลยเยี่ยวได้เลย เยี่ยวตรงนี้เลยครับใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ พอเรากำลังนั่น มาถอนเหล็กตะปูไปเฮ็ดคอกงัวหน่อยนะครับเพราะว่า งัวพึ่ง เสียออกมาได้หมู่บ้านนี้นะครับ ก็เลย มาถอน ทั้งหมด ยี่สิบสองไร่นะครับผม ยาวลงไปพูนนะครับ สุดๆไปเลย ยี่สิบสองไร่อันนี้น้องนี่ฮอดดีมาเล่นน้ำด้วยแต่แต่น้อยๆนี่สุดๆเลยล่ะ น้องโปรดเลยเด้อนี่เดี๋ยวพ่อพาไปดูหนองน้ำ อ่ะจับมือกัน นี่ตอนเด็กเท่าน้องเพชรคุณพ่อมาเล่นน้ำตรงนี้แหละ นี่
ไอพ่อมาเล่นน้ำตรงนั้นหนู
ใช่ตอนเด็กไง ตอนเด็กคุณพ่อมาเล่นน้ำตรงนี้ ที่เบื้องน้องน้ำเอาตอนเด็กคุณพ่อจะพาเพชรมาได้ไงล่ะ
เอาทำไมพ่อไม่พาฉันไปด้วย
โอ้หมอนี่ ตอนคุณพ่อเป็นเด็กเข้าใจไหม ไม่ใช่ตอนนี้ นี่น้องนี่ฮอตดี เป็นน้อง ที่ฮอตเล่นประจำเลยนะครับผม อันนี้สงสัยสิขุดหลอก อ่าคล้องไหมนะ
เล่นได้ไหมอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นน้องเก่ามันสิบ่บ่ใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องเฮา อันนี้
พ่อครับเล่นเพชรเล่นได้
โอ้เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ น้ำลึกขนาดนี้
แล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้ตรงนั้นก็ไม่ได้มันขี้วัวน้ำขี้วัว
เหี้ย
<laughs> คนเป็นตัวอย่างหัวลึกมากเลยนะครับลูก
แต่ว่าไม่มี
เบิ่งครับพี่น้องเฮา
ไม่มีที่เล่นน้ำเลย
เออเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านที่ไปเล่นที่บ้าน นี่ไปเอาไปทางพี่ไปทางพี่ไปทางพี่ เออโอ้ยเนาะ เนี่ยเด็กเด็กหน่อยครับธรรมชาติพี่น้องเฮา กสิประมาณนี้แหละครับ นี่ เมียนไปย่าวลงไปพุ่นเลยได้ครับอู้น
พ่อครับดูนี่
ครับ นี่
ไม่เป็นท่าอะไร
ไม่รู้ท่าอะไรก็ไม่รู้
ท่าเพนกวิน
ถ้าเป็นกวินอ่า รอดไปรอดไปรอดไป รอดไประวังเหยียบทิ้งว่ะ <laughs> อ้าย โอ้ มีเห็ดคือเนาะ คนดื้อบ้าย นี่ หน้าเขาก็สิมีเหลือแค่นี้นะครับพี่น้องห้อง <laughs> แค่น้อยเดียวแล้วก็สิมีน้องสระอีกสระหนึ่งนะครับที่เลี้ยงปลาอยู่ตรงนู้น เลี้ยงปลาไว้ตรงนั้นอีกนะมีสระสระหนึ่งก็ซ้ำๆกันนี่แหละครับผม ตอนน้อยๆเขาดีทวีศักดิ์ เนี่ยพ่นนี่ที่ที่เป็นพ่นนอนเว้น นอนมึงพ่อแม่ ดำหน้าเนาะตอนน้อยๆซ้ำๆน้องเพชรนี่แหละ แต่กินอยู่แบบวิถี อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นะนั่นพ่นหนึ่งพ่นที่เขาดีนอน นอนเว้นนี่พ่นหนึ่ง
ป๊าป๊า
ป้าอีหยังไป อันนี้เป็นทีหน้านะครับเนาะ
ป๊าป๊า
เป็นทีหน้า ไก่ย่าลงไปนี่คือกันนะครับผม แต่ก่อนเป็นทีพ่อกับแม่นะครับเนาะ
ป๊าป๊า
มันนี้แบ่งให้หน้าเพิ่นมา เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างมาเฮ็ดทำอยู่ทำกินเนาะนี่ จากนี้ฮอดนี้ ย่าขึ้นไปฮอดหัน ฮอดตรงขอกงัวนั่นพี่น้องเห็นบ่ขอกงัวหน้าฮอดขอกงัวย่าววืบลงมานี่วืบลงไป จากให้ล่ะครับเป็น ให้หน้าน้ำเขียวๆนั่นนั่นแหละครับ พอแล้วก็แบ่งให้หน้าเนาะ นี่ ทุ่งนาเฮากะสิประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าบางส่วนอ้ายเราก็ซื้อเนาะ พี่ชายฮอดดี้ก็ซื้อเอาที่ พี่น้องแน่ที่ยังแน่มันหลายหลายหลายหม่องเนาะครับฮอดดี้บ่ฮู้แล้วว่ามันมีอยู่ไสแน่นะตอนนี้ จักไรแล้วบ่บ่รู้เลยปะไปถามไปถามปู่ก่อนปะ ไปถามปู่ก่อนคืออะไรยังไงปะปะเฮา เดินขึ้นไปเลยครับโอ้ยเด็กหน่อย เนี่ยครับ ผู้ใดบ่เคยเห็น หน้าฮอดดี้ ปูยา น้องเพชรน้องพระพายเนาะ นี่แหละครับ พื้นที่ตรงนี้ ระวังนะลูกนะมันมีลวดหนามด้วยพี่น้องครับ ปึ๊บ เอา ยังระบาดนี่ <laughs> เอาทำไมถอดรองเท้าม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 า เห็นไหม แมลงเยอะแมลงเยอะมดเยอะมันจะกัดลูก ใส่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  เออไอ้ไปที่นี่ ไปย่างย่างย่างลูกไปอุ้ยหูแย่พี่น้องครับหูแย่ใหม่ๆเลยอุ้ยไผเคยเห็นนี่ไผเคยเห็น พ่อจะทำให้ดูเนี่ยมัน นั่นรูแย่ ใหม่ๆเลยโอ้ยหูใหญ่หนึ่ง ไปเฮ้าเดินทางต่อ
ถ้ามันรูอะไรน่ะ
รูแย่
รูรูอะไรอ่ะ
รูแย่
ไม่ไม่ใช่มันคือรูอะไร
<laughs> เอา รูหนู
ไม่ใช่
รูอะไรครับลูก
รูกระต่าย รูกระต่าย
<laughs> ลูกกระต่ายกัน ไปเฮา ไปพี่น้องขอยางจะเข้ากัน
อะไรกระต่ายอ่ะ
อ๋อ อันนี้ขอบกล้วยหนาเนาะ นี่นะเพิ่นเอามา อยู่ตรงทีเพิ่นเนาะ ยาวลงไป ขอกล้วย หนานะครับผม พูดนะ ต้องเกี่ยวหญ้ามา
ใส่
อย่างดีเลย เอาน้องเพชรมาลาคลิปก่อนมา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น้องเพชรกับ พอดีกับศิลาพี่น้องเพียงสนีนะครับผมเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับมาสวัสดีครับก่อนลูกครับ
สวัสดีครั
แล้วเจอกันใหม่คร
บ ครัับ
บ <laughs> คนดื้อ
พ่อมือฝนเริ่มตกเลย
ครับปะกลับกลับบ้านกันกลับไปเถียงนากันเออไปเถียงนาไปเถียงนาปะ ไปเถียงนา